สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่16ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่16ตุลาคมครับเลข5ตัวออก8 1507 8 1507เลข3ตัวบน507 507เลข2ตัวบนออก07 07เลข2ตัวล่างออก68 68ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่16ตุลาคมครับเลข5ตัวออก8 1507 8 1507เลข3ตัวบน507 507เลข2ตัวบนออก07 07เลข2ตัวล่างออก68 68ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่16ตุลาคมครับเลข5ตัวออก8 1507 8 1507เลข3ตัวบน507 507เลข2ตัวบนออก07 07เลข2ตัวล่างออก68 68ฟังอีกครั้งนะครับ